ดิฉันขออนุญาตค่ะสวัสดีนะคะ จะปิดรายการแล้วเหรอดรมาริกาดิฉันขออนุญาตสวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองค่ะ อะไรนะดิฉันขออนุญาตสวัสดีท่านผู้นำประเทศบุคคลท่านต่อไปต่อจากตุ้งติ้งสดิ้งสีดิฉันขออนุญาตสวัสดีท่านเลยนะคะ ทำไมล่ะนายทำไมล่ะดรมาริกาดิฉันก็ไม่ได้ไปได้ยินข่าวอะไรมาจากไหนแล้วค่ะดิฉันก็สดับจับฟังไปเรื่อยนะคะไปร้านกาแฟตรงนู้นดิฉันก็นั่งฟังไปร้านข้าวหมูเต้นก็ตรงนั้นดิฉันก็นั่งฟังไปร้านข้าวมันไก่ตรงนั้นดิฉันก็นั่งฟังไปร้านเอ่อลาบน้ำตกตรงนั้นดิฉันก็นั่งฟังวันก่อนไปร้านข้าวต้มดิฉันก็นั่งฟังดิฉันนั่งฟังมาทุกร้านแล้วปรากฏว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองแม่งมาแน่นอนค่ะ ทำไมนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองมาแน่นอนล่ะ ไอที่สัญญาณว่ามาแน่นอนเป็นเพราะว่าอีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดมันเต้นเป็นเจ้าเข้าไงคะมันก็เลยรู้เลยค่ะว่าอ๋อ มันร้อนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองมาแน่นอน โอเคนะคะเรื่องนี้ดรมาริกาไม่ได้ฟันธงนะแต่ไม่มีคนฟันธงฮะมันมีคนฟันธงก่อนกูกูก็เล่าตามเข้ามานะมีคนฟันธงค่ะว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองแม่งมาแน่นอนค่ะ มาแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ได้รับการยืนยันล่าสุดแล้วว่า เป็นวันที่สิบตุลาคมแน่นอนนะครับ นะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่แปด ดังนั้นก็เหลืออีกเพียงสองวันนะ ก็น่าจะไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะ ก็จะมีการดำเนินการที่ผมอยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้น ที่อาจจะนำไปสู่บทจบ อาจจะถึงขนาดทำให้พรรคแกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งนะฮะต้องล่มสลายไปเลย ใช้คำนี้นะฮะ ดังนั้นในวันที่สิบตุลา ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ไหนเวลาใดนะฮะ สื่อมวลชนจะทราบนัดหมายประมาณเจ็ดโมงเช้าจะมีการแจ้งนะฮะเขาบอกว่า เขาจะแจ้งเจ็ดโมงเช้านะฮะถ้าผมทราบผมก็จะบอกนะฮะ งั้นรอวันที่สิบตุลา จะรู้เรื่องราวทั้งหมดนะฮะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะแจ้งต่อสื่อมวลชนก็เป็นต่อสื่อมวลชนว่าวันที่สิบตุลาคมนะฮะ ตอนนี้ได้รับการยืนยันล่าสุดแล้วว่า เป็นวันที่สิบตุลาคมแน่นอนนะครับ นะฮะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่แปด ดังนั้นก็เหลืออีกเพียงสองวันนะ ก็น่าจะไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะ ก็จะมีการดำเนินการที่ผมอยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการจุดเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้น ที่อาจจะนำไปสู่บทจบ อาจจะถึงขนาดทำให้พรรคแกนนำรัฐบา พักหนึ่งนะฮะ
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าวันที่สิบตุลาซึ่งอีกสองวันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆทั้งหมดประมาณสิบสี่คดีของนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งสดิ้งสีไม่ว่าจะเป็นคดีที่ดินอันพายไม่ว่าจะเป็นคดีที่เกี่ยวกับการยังไม่ได้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนอกจากนั้นยังเป็นคดีที่มีการลาออกหรือไม่ลาออกจากตำแหน่งที่จะต้องมีการนะคะถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้จะต้องไม่มีการทำธุรกิจถือหุ้นในบริษัทนะคะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าลาออกครบหรือเปล่าเพราะว่าเสือกเป็น ซี อี โอ บริษัททั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัท ก็รวยอะเนาะ ก็เลยเป็นกรรมการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทพอดีรวย พอดีรวยแล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้อะเนาะ ก็เลยแบบ นิดนึงคือว่ารวยแล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้ก็เลยเอาชื่อตัวเอง นะคะไปเป็นกรรมการบริษัททั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัท ขนาดชื่อผัวผัวยังไม่ได้เอาชื่อไม่ได้เอาชื่อผัวไปใส่เลยนะทำไมล่ะไม่ไว้ใจผัวฮะ พอดีว่าตุ้งติ้งแล้วก็คุณสมทรงเขาไม่ได้ไว้ใจผัวเขาคือเขาอาจจะไว้ใจผัวเขานะคะเพราะว่าเข้ากันได้ทุกวันทุกคืนแต่ว่าไอ้คนที่ไม่ไว้ใจคือคนที่ให้หุ้นนะคะหมายถึงว่าพ่องของคุณหนูสมทรงไม่ไว้ใจผัวเมือเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า พนักท่านสมทรงถือหุ้นเองทั้งหมดยี่สิบเอ็ดบริษัทโดยที่ผัวไม่ได้ถือหาเลยเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องชี้แจงบัญชีทรัพย์สินทั้งหมดนะคะแต่ละบริษัทไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทและลาออกครบหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทจะเหมือนกับนะคะนายธนาทวย ลูกของเจ๊สมหรือเปล่าที่โดนอาเปหิออกจากวงการการเมืองไปโดยที่ไม่สามารถลงสมัครได้อีกเลยสิบปี เพราะว่าการโอนหุ้นไม่หมด โอเคนะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามรายการ Variety Talk Show ของดร.มาริกาที่เล่าให้ฟังเนี่ยดิฉันไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปบูลลี่ใครนะคะและดิฉันไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปบูลลี่ผู้นำของประเทศใดเลยนะคะและดิฉันก็ไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปบูลลี่ครอบครัวของผัวผู้นำประเทศใดเลยนะคะแต่ดิฉันกลับเรียนว่าเป็นเพราะว่าคนที่โอนหุ้นโอนหุ้นโอนหอยอะไรต่างๆให้กับผู้นำประเทศบางประเทศเนี่ยยี่สิบเอ็ดบริษัทเขาไม่ไว้ใจ ผัวของผู้นำประเทศนั้นๆก็เลยไม่ได้ใช้ชื่อของผัวผู้นำประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นแต่ว่าใช้ของชื่อของผู้นำประเทศนั้นๆเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทแล้วมีบริษัทเกี่ยวกับอันพายสนามกอล์ฟซึ่งไปเอาที่ดินวัดกับที่ดินธรณีสงฆ์มาเป็นสมบัติของตัวเองผูกพันอยู่ยาวนานมากและก็ไม่มีการโอนให้เพราะขี้เหนียวไม่มีการโอนคืนวัดเพราะขี้เหนียวไม่มีการโอนคืนให้กับวัดเพราะว่าขี้เหนียวจากนั้นปุ๊บนะคะพ่องของนะคะก็ได้มีการโอนหุ้น ยี่สิบเอ็ด หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะให้กับนะคะบุคคลคนหนึ่งซึ่งไม่มีใครทราบมาก่อนว่าบุคคลคนนี้จะมาเป็นผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งและก็ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าบุคคลคนนี้เสือกจะมีมีลูกมีผัวในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกกับผัวในอนาคตเป็นใครก็ไม่รู้แต่อีกคนที่โอนหุ้นเมื่อประมาณย้อนไปประมาณสิบห้าปีสิบหกปีที่แล้วเนี่ยโอนไปแล้วไงมึงเข้าใจปะ คือพ่อมึงโอนไปแล้ว โอนไปโดยที่ตอนนั้นมึงยังโสดจากนั้นปุ๊บมึงก็ ครอบครองความโสดอยู่แป๊บเดียวจากนั้นมึงก็คันแล้วก็มีผัวพอมีมึงมีผัวพอมีผัวเสร็จมีลูกทีนี้ฉันไม่ได้หมายถึงใครนะมึงอย่ามาดราม่านะ กูไม่ได้หมายถึงใครนะมึงอย่ามาดราม่ากูนะ กูหมายถึงว่าผู้นำประเทศคนหนึ่ง ซึ่งเขา ผู้นำประเทศสมมุติประเทศนั้นเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็คันเขาก็มีความคันของเขาอะเอามึงจะไม่ให้เขาได้ยังไงเขาก็คันของเขาอะเขาก็ต้องมีผัวเอาอีนี่คันแล้วให้เกาเหรออ้าวไอ้ยาพ่อแม่ใครว่าแม่งลูกสาวคันแล้วมึงให้เกาเฉยๆอีห่า อ้าวอีนี่เขาคันเขาก็ต้องมีผัวสิ มึงคันแล้วจะให้เกาเหรอ ให้ลูกๆคำๆไปอย่างเงี้ยเหรอสบู่ถูไปเหรอเอาอีนี่คันก็ต้องมีผัวแค่นั้นน่ะมึงให้เกาไง สรุปนะคะผู้นำประเทศสมมุตินะคะประเทศหนึ่งอ่ะพอเขาคัน เขาได้รับหุ้นมาเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งหุ้นของที่ดินวัดเขาก็ได้รับมาแต่ทีนี้พอเขาคัน เขาจะมาเกาที่ดินวัดก็ไม่ใช่ที่ถูกไหมเขาก็มีผัว อ่า อิ่มหนำสำราญพอมีผัวเสร็จ พอมีผัวเสร็จเขาก็ เขาก็มีความสุขเขาก็มีผัวเสร็จใช่ไหมฮะจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าไอ้หุ้นเฮียเนี่ย ที่ดินวัดเนี่ยปรากฏ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเอาไอ้เฮีย กูถือมาตั้งสิบกว่าปีทีนี้กูมาเป็นผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งกูรู้สึกผิด เขาไม่เคยรู้เลยว่าการถือหุ้น ที่ดินธรณีสงฆ์นั้นเป็นเรื่องผิดเขาไม่เคยรู้ ทีนี้พอเขาคันไปแล้วเขาก็ได้ไปแล้วใช่ไหมฮะ เขาไม่ต้องเกาอะไรแล้วเขาก็คันไปแล้วเขาก็ได้ไปแล้วจากนั้นปุ๊บเขามีครอบครัวอะไรต่างไปแล้วจากนั้นปุ๊บแม่งเสือกคันอยากเป็นผู้นำประเทศ อินนรกเอ้ยแม่งคันเสือกอยากเป็นผู้นำประเทศเธอเข้าใจไหม พอคันอยากเป็นผู้นำประเทศทีนี้ปรากฏว่าการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันต้องเสียสละ เข้าใจไหม การเป็นผู้นำประเทศก็ต้องเสียสละพอต้องเสียสละเนี่ยปรากฏว่าไอ้ไอ้การเสียสละมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะเว้ย ปรากฏไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องยังไงก็จะต้องมีการโอนหุ้นเพราะว่ากฎหมายบอกว่าต่อให้คุณคันคุณก็ต้องโอนหุ้น สรุปกฎหมายบอกว่าให้โอนหุ้นเอาเชี่ย ยี่สิบเอ็ดจังหวัดยี่สิบเอ็ดบริษัทกูโอนยังไงวะให้ทันภายในสามวัน มันมีบางบริษัทที่โอนทันไม่ทันก็ไม่รู้ไง นี่คือเรื่องที่มาทั้งหมดนะคะทุกคนนี่ที่ดร.มาริกาพูดทั้งหมดเป็นประเทศสมมติประเทศหนึ่งซึ่งไม่ได้หมายถึงประเทศไทยนะคะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงประเทศไทย มีคนมาแซว มีคนมาแซวบอกว่าคนพูดคนพูดเนี่ยก็คันมีคนมาแซวเมื่อกี้นะคะดิฉันอ่านทันพอดีไว้ตาไวมากคนพูดก็คันเอากูก็คันอยู่แล้ว